ถ้าได้สองตาคือหวานเจี๊ยบเลยครับอ๋อลืมลืมลืมว่าไม่ได้เปิดไมค์ ความเคยชินนะเนาะเออมันก็ทำให้คนหลงหลงลืมลืมกันได้ ถ้าอันนี้ปีนได้คือผมเบื่อแล้วนะ รา รัตทททรัตทททรัตลัดลัดเออแตก
First blood.
ระดับตัวละครนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง เราต้องเปลี่ยนตัวละครเล่นบ่อยๆเออมันจะได้ไม่อาถรรพ์เล่นแต่ตัวเดียวเดี๋ยวอาถรรพ์เข้า ว่ารู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเล่นง่ายอยู่ละมั้งมั้งนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นชื่อคนที่เป็นไม้เป้าไม้ตายไว้เป็นพิเศษขึ้น จริงมันก็ไม่มีหรอก เสียดายมันมีตานกฮูกแต่ไม่มีคือสวยอ่ะไม่ใช่นกฮูกดิ นกอินทรีเออนกฮูกเฉยนกนกฮูกมาไง
Atlas, our innovative full-body prosthesis will greatly enhance your operational capacity.
กระเป๋าเล็กมีจำกัดนี่เอากระเป๋าสามมาเลยไม่มีจำกัดแล้วใส่อะไรก็ใส่เลย ไอ้ยาเรียบร้อยไอ้ยา หมด หมดยังยังไม่หมด ยาจกเอ้ยเอ้ย ดีครับพี่ดีครับพี่เอาโดดก็อ๋อเอออย่าอย่าไม่ให้ล้มถึงวีหรอกซ้ำเลยครับ นี่นะครับขอนำเสนอ เอ็ม สิบสาม ลายล่มนะครับผมเรียกว่าลายล่มนะเพราะมันมีที่จับคล้ายๆล่ม โอเคครับ นำเสนอนำเหนือนำเหนือ ยินดีนำเหนือครับ
The revived flight will arrive in one minute.
ไปครับผมพุ่งมาด้วยความเร็วครับจังหวะนี้ speed speed เอ็ม สิบสาม ไม่โดน เอ็ม สิบสาม skin นี้นิ่งนะรู้สึกว่านิ่งใส่แล้วนิ่ง รูด รูดครับรูดเอาให้หมดเอาให้หมด ไม่ใช่เอาคนให้หมดครับยิงนะฮะเอาให้หมดแม็ก เจ้าครับ อืมคนไหมนะ รับรับ ล่อๆนะพี่มี
Chip terminal is almost ready.
พิรุธนั่นน่ะ ชัดละคน ชัดละตอนแรกผมก็นึกว่าบอทโอ้คนแล้วเนี่ยโอ้โหปืนปืนระดับ epic ด้วย อุ้ยอันนั้นโดนโดนเก็บเออโดนเก็บ นึกว่าเก็บคนแต่โดนเก็บใส่ นึกว่าเก็บซะแล้ว ที่ไหนได้โดนเก็บผมขอโทษครับพี่ผมผมเชื่อใจพี่ผิดเอ้ยผมไว้ใจคนผิดครับขอโทษครับขอโทษ
The safe zone is collapsed.
นึกว่าเขาเป็นคนไงเออที่ไหนได้บอทแต่โดนคนเก็บเป็นไง เดี๋ยวรอพี่อาร์มครับเดี๋ยวพี่อาร์มก็มาแล้ว เสียงเหมือนสลิงพระเจ้าแน่ๆมีฮอมีคนเบิกฮอแน่ๆวิ่งเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปพี่ตูนวิ่ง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 
Here at Atlas, our innovative full-body prosthesis will greatly enhance your operational capacity.
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ อาใจเอ้านั่นไงจริงด้วย เอาเฮ้ยเอาไปสิ่งในนั้นได้ไงล่ะน่ะ ดีนะผมไม่ไปสิ่ง น่าจะตกเอ้ย มันทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ เนี่ยตรงนี้อะผมมันขึ้นมันขึ้นระหว่างร่องไม่ได้ ไอ้ร่องยืนตรงเนี้ยเออเนี่ยมันต้องโดดต้องต้องเออ มันโดดไม่ได้เนี่ยเออร่องตรงนี้มันโดดไม่ถึงอะมันมันเหยียบไม่ได้เขาพูด
Airdrop incoming.
เออเนี่ยมันต้องมาเหมือนจะเหยียบได้ตรงเนี้ยเออ เขาน่าจะไปติดแต่เราไม่เสี่ยงเลยว่าดูคนในกันว่ามีไหม เอ เคเพชรเหมือนกันนะครับก็ไม่ใช่ เอ เคเพชรเลย
The revived flight will arrive in one minute.
โอเคไม่น่ามีคนแล้วน่าจะหมดละ ไปผมว่าไปเถอะ เดี๋ยววาร์ปก่อนแป๊บ อืมอัพเกาะอัพเกาะชิวๆครับ สบายครับ เสร็จละไป let's go ครับ กราบสวัสดีพี่ๆคนนะครับผม
Your vehicle has been printed successfully.
พี่ๆไหนมึงเข้ามาดูใหม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็อย่า ลืม
Enjoy the ride.
กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ด็อกมีนะครับด็อกมี ไปครับ
Airdrop has been delivered.
ทั้งที่ได้ไฮไลท์ทั้งที่ชนะ แต่กับน้อยเอาลองคิดดู โอ้ แต่พอหลังๆนี่เริ่มน้อยแล้ว มีคนนะครับมีคน อืมแลกเลยแลกให้เสียกัดเลยฮอลลิงการ์ดยังเท่ฮอลลิงการ์ดเก่าๆนี่รู้สึกว่าเท่กว่าฮอลลิงการ์ดใหม่ๆนะฮอลลิงการ์ดใหม่ๆดูเฉยๆยังไงก็ไม่รู้อะฮอลลิงการ์ดใหม่ๆมันรู้สึกแบบอืมอารมณ์แบบ มันไม่มีอะไรแบบให้น่าตื่นเต้นนะเออไอฮอลลิงการ์ดนั่นคือดูน่าตื่นเต้นอยู่นะคือเสือกัดเออเอ้ามาตกอะไรตรงนี้ นี่แหละ เอ เค ใส่กล้องผม ถึงบอกไง
Watch out.
เอ เคใส่กล้องมันอันดีมาก
K nine incoming.
มันนิ่งมาก ไปครับนี่เราได้สิบคิวแล้วโอ้โหสิบคิวนั่นแต่ กลางเกมนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะแต่นี้น่าจะชนะนะครับผม ตาหนึ่งก็ได้แล้วครับของ ไปครับ
Airdrop has been delivered.
ไทยแลนด์กันได้หน้าไทยแลนด์ ไปครับผม ไม่ค่อยมาเก็บอัปเกรดแล้ว ครับ
Skill chip ready for upgrade.
แต่รอบคอบไว้ก่อนไงเดี๋ยวแตกเอา
The revived flight will arrive in one.
แปลว่าอันนี้ลงลูกแรกเลย ผมจะใช้แต่ของ Epic นะครับ ผมไม่ใช้นะของพวก Mythic เออ ลองดูลองดู ว่าคนส่วนใหญ่จะ Epic พวก เออจะประมาทพวก Epic เยอะอยู่นะ ประมาทพวก Epic เยอะ หนึ่งในนั้นก็คือผมก็ประมาทอยู่บ้างครับ แต่ไม่ได้เยอะเลยอะ ไปครับ เฮ้ย มีคน นู่นนู่นนู่น โอ้ย แล้วไปยิงบอสช่วยบอส เฮ้ย บอสไม่แตก ไม่ไม่บอส อย่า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 บอส อย่าอย่าอย่าเออเออ บอสจะลาดคิวผมเฉยอะบอสลาดนี่ผมลาดบอสอะผมยิงบอสคืนนะ ทำไมมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
Airdrop incoming.
ไปครับ เดี๋ยวไปเอาไอ้ดับตรงนี้กัน มาตรวจดูมาตรวจนี่ไงซากฮอพบซากฮอดึกดำบรรพ์ตรงนี้ครับ โรเทสโรเทสครับ เจอซากฮอเจอซากฮอ เจออะไร ไม่เจอคนครับ สงสัยคนสูญหายครับ พี่ไม่เจอจริงนะเนี่ย เจอ รถครับ
Airdrop has been delivered.
เจอเจอคนสองคนบุคคลปริศนาแถวนี้ครับ โอ้โห แล้วเขาได้ยิงกันเป็น อ้าวมีใครมา หน่วยทะยานบุกล่วงหนึ่งครับ หน่วย หน่วย หน่วยอัลฟา หน่วยอัลฟาล่วงหนึ่ง เรียบร้อยล่วงอีกหนึ่งหน่วยอัลฟา ทราบหรือไม่ ล่วงสองแล้ว เออเออนี่
The revived flight will arrive in one minute.
เจอผม เจอผม เจอผมนี่ล่วงทุกรายครับ โอเคครับ เฝ้าแท็กมากัน เราปล่อยให้ชุบไม่ได้ รู้สึกว่าคนหนึ่งจะเป็นภัย คนหนึ่งก็ไม่เป็นหรอก จริงๆ คนหนึ่งปล่อยได้ แต่คนหนึ่งปล่อยไม่ได้ไง คนก็ก็เลยต้องยืนเฝ้าทั้งสองคนนี่แหละ มาแล้ว มาแล้ว วอหนึ่งเรียกวอสอง มีคนมาหนึ่งที่ ใส่ชุดลายพราง ชุดเสือ ถือบ้องหนึ่งอัน ถือ เอ็ม สิบสาม หนึ่งอัน เราเจ็บ เราเจ็บ ขอกำลังเสริมด่วน พูดคนเดียวครับ นั่นแหละ มัน มัน <laughs> มันว่างไง มันไม่มีอะไรให้พูดละ
Chip terminal is almost ready.
เรียบร้อยหมดเต้
Teams are eliminated.
นู่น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  คนตึงอยู่นู่นครับ คนตึงอยู่นู่น เดี๋ยวเราต้องรีบขับรถสปอร์ตไปชนนะครับ เพื่อจะได้หนีความผิด เอ้ย เพื่อจะได้เก็บเขา
The safe zone is collapsing.
โอ้โหโอ้โหดงโอ้โห โอ้โห โอ้โหดงดงดง ผมต้องล่อเขามา ถ้าล่อมาตรงนี้ได้คือสบายโอ้ไม่ได้ไม่ได้วงมา เอายากแล้วตีนี้งานงอกแล้ว งานงอกแล้วครับมีตีเอายากครับผม ว่าหนึ่งเรียกว่าสองมีตีเอายากหนึ่งตี ว่าเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวว่างว่างว่าง ฮะ ถ้าตายครับทำไงครับ ฮะ ไม่ได้ครับ
Airdrop incoming.
ไม่ไม่ ผมจะต้องใช้สมองอันมีน้อยนิดในการคิดเอาเขาครับนี่อย่างน้อยแชร์ก็เพิ่มมาคนหนึ่ง ไปครับ แน่
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
สวัสดีครับพี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ เวลาสไลด์เนี่ยมันเพิ่มความมันเพิ่มการยิงโดนด้วย เป้ามันก็จะเล็กมาก เรายิงโดนก็โดนเต็มๆมาบอกเลยเอา เนี่ยเวลาสไลด์มันจะเล็กลงเนี่ยมันเล็กค้างเลยครับแต่ถ้ากระโดดมันกว้างเลย ลองดูครับเอา perk ยังไม่ทำงานนะครับ perk ลดระยะ
Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride.
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนปืนด้วยเดี๋ยวจะอาจจะต้องใช้ เลเทคเก็บ ไปครับ บุกด้วยครับผมไม่ได้แอบเลยนะผมซุ่มเขาเรียกว่าซุ่มเขาไม่ได้แบบ ส่องไม่เรียกส่องเออถูกแล้วต้องเรียกส่องไม่ใช่เรียกซุ่มเพราะซุ่มคือดักรอเลย ไปครับผม มันต้องเปลี่ยนกันวหนึ่งขอวสองต้องขอเปลี่ยนนิดๆชีวิตจะได้แจ่มใส
Airdrop incoming.
เออห้านัดครับ ถ้าโดนคนละแม็กนี่ก็เรียบร้อย ไอ้คนละนัดนี่ก็ชนะ
Airdrop has been delivered.
ไป ไปครับ
The revived flight will arrive in one minute.
ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว เรียบร้อยเกิดมาก็ล่วงเอามาทำไมอ่ะ รอวาร์ปนะครับ ถ้าบุกประชิดแล้วผมแพ้ ยังไงก็แพ้
Chip terminal is almost ready.
ปลุมเนาะ ว่าทำไมมีฮอสองอ๋อลืมไปฮอผมลำหนึ่ง ชนะครับตีนี้หวานเจี๊ยบ ไปครับ
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
ฮะ
Airdrop has been delivered. The last revived flight will arrive in one minute.
ไปครับผม อะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องเก็บฮอรักษาไว้ก่อน โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ คนเยอะคนเยอะ เราโดดใส่รถเสียเปรียบเลย ผมขอส่องตรงนี้ก่อน ถ้าเห็นว่า ได้ก็จะใส่เลยครับ
Down to the last five teams.
แต่ถ้าเห็นไม่ได้ก็
Watch out.
ต้องซุ่มไปก่อน
K nine unit incoming.
เพราะตอนนี้คนตึงมันเยอะ ถ้าเราไปมันเสี่ยงตาย เดี๋ยวมันจะประชิดกันเลย นี่ นี่โดนแล้วครับ เม็ดหนึ่งครับ เม็ดหนึ่ง มันยิงไม่คมหรอกผมอะ โอ้โห นู่นน่ะ ฝั่งนู้นคือเต็มอะ เรียบร้อยครับ เฮ้ยผมตก เอ้า สวยแล้วตก เออ ว้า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  คือเราอย่าให้คนรู้เด็ดขาด แต่ว่าเราอยู่เนี่ย คือรู้ว่างานงอกแน่ๆข้างๆ เฉพาะข้างๆต้องระวัง เครื่องบินสุดท้ายออกแล้วครับ อุ้ย เอ้า พี่ พี่ อาร์ต เอ้า พี่ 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 ไปครับ เฮ้ย เรียบร้อย โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็ม เจ๋ว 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 เฮ้ย ตีนี้แหละ เฮ้ย เจ๋ว เจ๋ว เรียบร้อย โอ้โห เก็บสาม เก็บสี่อะ บอกเลยเอา
Airdrop incoming.
เอาเหลือ สามคนสุดท้ายแล้ว
Chip terminal.
เอาเอาเอาไงครับตานี้ชนะนี่ก็เรียบร้อยอ่ะสองตาครับเหลือตาเดียวแล้ว
Airdrop has been delivered.
เดี๋ยวไปคุยกับพี่อาร์มก่อนแป๊บหนึ่ง พี่อาร์มเขาจะมาแล้ว เดี๋ยวพี่อาร์มเขานัดไว้แล้วครับ ไปครับผมตอนนี้ยังไงก็ชนะครับ รอดูเลย เพราะเมื่อกี้ผมใช้เลเทคเมติคอล
The safe zone is collapsing.
การยิงคนแล้วยิงยิงมันติดเอฟเฟกต์ไง ผมก็รู้เลยเอาผมก็เลยปล่อยให้ปา smoke นะ ผมไม่รีบซ้ำซึ่งเหมือนเขารู้ว่าเออพออาจจะยิงสุ่มๆโดนแล้วเพื่อนก็เขาก็ไปชูบเออ ผมว่าไม่ต้องไปแล้ววันนี้ ไปได้ครับวางไว้ได้วางไว้ได้ไม่มีปัญหาได้ได้ เอาเอามากดให้ก่อนสิ
Getting close to victory.
กดออกเมื่อกี้นะ ไปครับผมเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวจะส่องนะสุดท้ายครับ ถึงคราวแล้ว นัดสุดท้าย ปังไง ชนะเลยอีกตาหนึ่งสองตารวด